งานหยาบป็อกบาถูกจับโดปส่อแบน 4 ปี เรียกว่าโอ้โหช่วงนี้ถือว่าเป็นวิกฤตเลยครับของกองกลางพอล ป็อกบานะฮะที่เพิ่งจะหายจากการบาดเจ็บครับแล้วก็กลับมาลงเล่นให้กับยูเวนตุสได้นะฮะล่าสุดครับมีรายงานข่าวจากสื่อของอิตาลีนะครับบอกว่าป็อกบาเนี่ยนะฮะซูเปอร์สตาร์ของยูเวนตุสเนี่ยไม่ผ่านขั้นตอนในการตรวจโดปครับจากแมตช์ที่ชนะอูดิเนเซ่ไปได้ 3-0 เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาครับโดยรายงานเนี่ยระบุว่าผลตรวจที่ออกมาครับก็คือมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยเป็นบวกนะฮะแล้วก็เตรียมจะถูกสั่งให้ระงับการลงสนามไว้ก่อนครับซึ่งถ้าหากเจ้าตัวยังกระทำความผิดถ้าผิดจริงเนี่ยและถ้าตรวจสอบว่ามีการใช้สารกระตุ้นสารโดปจริงเนี่ยมีโอกาสจะถูกแบนถึง 4 ปีเลยทีเดียวเลยครับก็ถือเป็นข่าวร้ายข่าวที่น่าช็อกสำหรับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะเพราะว่าล่าสุดเพิ่งจะต่อสู้กับปัญหาการบาดเจ็บครับแล้วก็โอ้โหปีที่แล้วเนี่ยเล่นไม่ได้ทั้งปีนะฮะปีนี้กลับมาลงสนามได้อีกครั้งแต่ว่าโอ้โหปรากฏว่าลงสนามปุ๊บก็มีปัญหาเรื่องของสารกระตุ้นเรื่องของสารโดปทันทีนะครับป็อกบาเพิ่งจะลงสนามให้ทีมแค่32 นาทีนะครับแล้วก็เจอกับอูดิแต่ว่าสุดท้ายก็โดนตรวจโดปไม่ผ่านซะอย่างนั้นนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงที่วิกฤตของพอป็อกบาเลยครับทีนี้มาดูสถิติของพอป็อกบากันหน่อยครับว่าเขาเนี่ยลงเล่นให้กับทีมไหนกี่นัดกันบ้างนะฮะป็อกบานะครับแจ้งเกิดจากการเป็นดาวรุ่งของแมนยูครับก่อนที่จะไม่ได้รับโอกาสในยุคของเซอร์เล็กนะฮะช่วงแรกเนี่ยเขาเล่นให้แมนยูแค่3นัดนะฮะก่อนจะย้ายอยู่ยูเว่แล้วก็เป็นตัวหลักเลยครับลงเล่นไป124 เกมครับในรอบแรกยิงได้38 ประตูก่อนจะกลับมาอยู่แมนยูในรอบที่2ครับแล้วก็ต้องบอกว่าอยู่ยุคนี้เนี่ยก็ได้รับโอกาสเป็นตัวหลักมากขึ้นนะครับลงสนามให้กับแมนยูไป154 นัดยิงได้29 ประตูครับแต่พอย้ายกลับไปเล่นกับยูเว่ปรากฏว่าโอ้โหเล่นได้แค่7 เกมฮะแล้วก็มีอาการบาดเจ็บติดตัวรักษากันเป็นปีครับกว่าจะหายนี่ก็กลับมามีข่าวนี้อีกแล้วนะฮะส่วนในนามทีมชาติฝรั่งเศสครับเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักเลยสำหรับฝรั่งเศสนะฮะเล่นให้ฝรั่งเศสมาทุกชุดเลยนะครับแล้วก็ติดทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย91 นัดยิงได้ 11 ประตูนะฮะก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับรวมถึงพาฝรั่งเศสเป็นแชมป์บอลโลกด้วยในปี 2018 นะครับแล้วก็เป็นบอลโลก U20 ปี 2013 ด้วยก็ถือว่ากับทีมชาติเนี่ยเขายังเป็นตัวหลักเสมอถ้าฟิตสมบูรณ์ 100% นะครับแต่คราวนี้อย่างที่บอกว่ามันต้องมีการตรวจสอบอีกรอบครับว่าสารกระตุ้นสารโดปเนี่ยจริงหรือเปล่าถ้าจริงก็มีโอกาสโดนแบน 4 ปีแต่ถ้าไม่จริงเนี่ยก็มีโอกาสจะแก้ต่างให้กับตัวเองได้ก็ต้องรอดูว่าป็อกบาจะเอาตัวรอดจากเคสนี้อย่างไรนะครับก็เดี๋ยวจับตาดูกันถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ